สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ครัวคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าก็จะทำผัดสตอค่ะ แต่เป็นผัดกะปิสตอกุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ เครื่องที่เราจะเตรียมนะคะ ผัดสตอ ผัดกะปิสตอกุ้งนะคะ ก็มีสตอนะคะ กุ้งค่ะ พริกขี้หนูนะคะ กระเทียมค่ะ หอมแดง กะปิและน้ำมะนาวค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าแรกนะคะ เราก็ต้องตำกระเทียมค่ะ จากนั้นนะคะ คุณย่าก็จะตำหอมแดงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูค่ะ นะคะ จากนั้นก็ใส่กะปิค่ะ คุณย่าก็ใส่กะปิไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ กะปินะคะ ที่เราปรุงไว้นะคะ ที่จะผัดสตอนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็นำกุ้งลงไปผัดเลยค่ะ พอสีเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตักกุ้งออกเลยค่ะ ตักกุ้งออกมาก่อนนะคะ สุกประมาณ 80% นะคะ เอามาพักไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอากะปิเนี่ยค่ะ ที่เราตำไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ เติมน้ำมันพืชลงไปอีกสักนิดหน่อยนะคะ เพราะมันดูมันแห้งไปนะคะ พอกะปิเราหอมนะคะ เราก็ใส่สตอลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราเติมน้ำเปล่าใส่ลงไปสักนิดนึงนะคะ นิดหน่อยนะคะ คุณย่าจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ หรือจะปรุงตามชอบได้เลยค่ะ ถ้าไม่ชอบหวานหรือไม่ชอบน้ำตาลเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เร่งไฟนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นนำกุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอผัดสุกเรียบร้อย เราก็ปิดไฟเลยค่ะ หอมหอมค่ะ เราก็ชิมรสดูนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สตอกุ้งสดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ หอมอร่อยด้วยค่ะ หากชอบคลิปของคุณย่านะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้คุณย่าด้วยนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ